มาจ้า วันนี้จะพามาดูการแต่งหน้าแบบรีบๆนะคะ หน้านี่ลงบำรุงมาแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะมาเพิ่มสีสันให้หน้านิดนึงด้วยสิ่งนี้ค่ะ นี่ อันนี้เพิ่งได้มานะคะ เป็นลิปสักปากของกระแต เขาเคลมว่าแบบสีติดทนแล้วก็ไม่เลอะไม่ติดแมส จริงๆใช้ลิปกระแตหลายอันแล้วนะ แต่ว่าตัวนี้เขาบอกเป็นลิปสักปากนะคะ ติดทน สี่สิบแปด ชั่วโมง เนื้อของเขาก็จะเป็นแบบเนื้อทองนะคะ บีบออกมาก็จะเป็นสีทอง อ่ะ ลงลิปกันก่อนเลยที่ปากนี่ อ่ะ เห็นสีไหม ก็จะเป็นสีทองเลย ทาแบบนี้เลยนะคะ ทาให้ทั่วริมฝีปากเลย เขาบอกว่าทาไปสักพัก เปลี่ยนสีได้ตามอุณหภูมิและก็สภาพปากของแต่ละคนด้วยนะ พักงานปากไว้แป๊บ มาต่องานแก้มกัน ลิปหลอดเดิมมาต่องานตาจ้ะ นี่ บอกแล้วว่า หนึ่งหลอดให้ได้ทั้งปากแก้มแล้วก็ตา มาดูกันว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง อันนี้คือแต่งแล้วเลยเด้อจ้ะ เซ็ตแป้งอีกนิดนึงให้มันจะได้แบบอยู่ติดทนทั้งวัน นี่ เช็ดลิปออกด้วยส่วนเกินนะคะ มันก็จะยังมีติดทิชชู่แบบนี้ แต่หลังจากที่เช็ดแล้วดูจ้ะ เทส นี่ ลูบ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  ติดนิดหน่อย เห็นไหมคะที่ปลายนิ้วชี้ ติดนิดหน่อยชมพูระเรื่อระเรื่อนะ แต่สีปากก็สวยนะ ลองดูดน้ำว่าจะทิ้งคราบลิปในหลอดไหม อืม ดู สะอาดเอี่ยมอ่อง ใช้ได้ใช้ได้ ลิปสักปากของกระแต ชอบอยู่เด้